สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับ Minecraft อย่านะครับผมมาดีนะฮะอย่านะฮะอย่าฮะอย่านะเรามาอยู่กับ Minecraft 1.7.10 นะฮะได้ยินข่าวมาว่า เขาบอกว่ามีเนื้อแกะ drop ไม่รู้ว่าเวอร์ชั่นไหนแต่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นนี้นะฮะแต่ไอหมีนี่มันไม่เกี่ยวกับ Minecraft นะคือ ลงมอสนะฮะโอเค ลงมอสสัตว์ ก็จะได้สมจริงแล้วก็ stamina ไม่หมดด้วยนะฮะเวลาว่ายน้ำก็ เดี๋ยว แล้วกูเข้าอะไรเนี่ย วันนี้เนื้อเมื่อกี้บัวเนี่ยเอาไปแล้วว่ายน้ำโอ้สุดยอดไปเลยซาร่าโอ้ ชักกูดีดีดิชักกูดีชักกูดีดีชักกูดีดีชักกูดูดู พี่หมีผู้ใจดี เราเป็นเพื่อนกันมานานอย่า เราเป็นเพื่อนกันมานะเราเป็นเพื่อนกันมาเราเป็นเพื่อนมันขึ้นแต่ว่ามันเกิดมันปีหรือตัวอะไรแต่ว่ามันอึดอย่างนี้โอ้ยโอ้ยมันอึดอะไรนักหนาเลยโอ้ย เป็นหมีหรือตัวอะไรเนี่ยลูกกูฟัน เอากินเนื้อไก่เอากินเนื้อไก่ก็ท้องเสียเหรอ หมาตัวนี้นะฮะมันเป็นหมาที่กระจอกนะฮะอันนี้มันสุนัขจิ้งจอก ที่นี่มีอะไรทำบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาผจญภัยสักหนึ่งคืนก็พอนะฮะไม่ต้องนานครับโอ้ขี้เกียจครับทุย เดินไปไหนก็เจอแต่หมาไม่เก่ง ทำไมมันว่ายขึ้นไปไม่ได้วะปกติมันจะขึ้นไปได้นะทำไมมันต่ำ อ๋อ ว่ายอย่างงี้โอ้ย แล้วทำอะไรไม่ได้ด้วยโอ้โหจะแค่นี้ เอ้ย หนูนี่ไม่ใช่หมายถึงการเรียกตัวเองนะฮะไม่ใช่หมาย คนละหนู ว่านะฮะเราเปลี่ยนชุดกันก่อนดีกว่านะฮะโอ้ยได้ชุดมาเราก็ต้องเป็นแบบนินจานะฮะตัวลีนะฮะนี่มันนินจาหรือมันโจร ถามไม่ใช่ดาบนี้มันเข้า damage เท่าไหร่ ตีมันไม่ตีเลย ตีตั้งหลายทีก็จะตาย โอ้โหแล้วเลือกได้ไงในดาบเนี่ยใครเลือกก็มึงอะไร เฮ้ยเสียงตัวเหี้ยไอ้งูไอ้งู อย่านะก็บอกว่าเจองูให้อยู่นิ่งๆฮะ เรกสเตป โอ้ยโอ้ย ไอ้นี่ก็ตีโอ้ยติดพิษนะตอนนี้ติดพิษไอ้นี่มันดากอนดังก้อนหมายถึงมันเป็นตัวมังกรในแอฟริกาอยู่ในทวีปแอฟริกาแต่ไม่รู้ส่วนไหนของแอฟริกาแต่มันถ้าเกิดโดนกัดแล้วจะติดพิษนะถ้าเป็นเรื่องจริงนั่นก็ตายห่านะก็ไม่ต่างเลยจากตัวเหี้ยมันจะไม่ได้มันถ่ายสารคดีมันจะ คำตายไป เมื่อกี้ตายนะฮะโอ้ my god เอ้ย สวัสดีนะคุณ อ๋อนั่นไง จุดที่เราตายนะฮะ300 เมตรจากตรงนั้นโอเคดีนี่เป็นเรื่องดีนะฮะสุดยอดไปเลยฮะ เดี๋ยวนะ บอกว่าดีแล้วดูท้องฟ้ามันกำลังมืด แล้วมาศึกแล้วมันถูกมาดากอนเรียกง่ายๆก็ตัวเหี้ยนั่นแหละฮะไอ้เหี้ย ผมเรียกคุณนะก็คือ ผมเรียกคุณนะฮะคุณดากอนนะไอ้เหี้ยนะฮะคือเขากัดผมตายแล้วตอนมันแสงจัตุรัสถึงไข่ ของมึงกันเลย อุ้ย มัน ตัวขาวๆนั่นตัวอะไรนะไอ้ตัวขาวไม่กลัวหรอฮะตัวข้างล่างหรือตัวเหี้ยอีกแล้วฮะตัวเหี้ยเหี้ยอะไรบนดากอนยายาโอเคไม่เห็นไป มันอยู่ตรงไหนนะแล้วนี่มันไฟอะไรนะ ไฟลาวาเหรออ๋อลาวา นี่เรานี่ก็เดาเก่งไม่ใช่เล่นเลยนะหวัดดีศาสนานั่นมันอิสลาม ว่าเราต้องรีบไปนะแม่งคืนแล้วฮะตอนนี้ เสียงหนู เสียงหนูเสียงหนูถึงหนูเองค่ะไม่ใช่ละถุย นี่ไงของเราเก็บให้หมดเก็บหมดเก็บเฮ้ยตกใจไอ้เหี้ยโอ้โหสะดุ้งเลย แป้งอยู่ เจระเข้โอ้ยเหี้ยตกใจกูสะดุ้งออกเงี้ยจอ ตกใจหมด ดากอนดากอนอย่ากูเพิ่งหนีจระเข้กูนึกว่าเจอดากอนอย่างมึงอีกเฮ้ยทำไมไม่ตามมาเอื้อเอื้อเอื้อ ทำไมกันนะ ทำไมมันโดนอย่างนี้งูมึงอย่านะงูมึงอย่างูงูงูมึงอย่า กูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วงานนี้เดี๋ยวไม่ยุ่งแล้วกูจะไม่ยุ่งเดี๋ยวจะไม่ยุ่งเดี๋ยวจะไม่ยุ่ง ทุย ว่าแล้วทำไมตอนนั้นกูไม่เห็นสีผิวสีของผิวของพวกมึงนี่มึงเนียนกับ อาปากหาปะเตี่ยมึงอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง oh no oh please แล้วตัวนี้ตัวอะไรเนี่ยยกบอลได้ด้วยยกบอลได้ด้วย โอ้ยโอ้โห กูไปแล้วกูอ้อมไปเลย อย่าอย่าแล้วมันเฝ้าโหมันจะให้กูแววของไม่ได้มันเฝ้าของไป ให้กูเอาของเลยด้วยเดินออกไปเดินออกไป เดินไปดิไปสูตรกอฟ้าเก็บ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 ไปละกูไปละเฮ้ยโอ้ยอะไรกันนะมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ข้างล่างก็มีข้างล่างก็มีเดี๋ยวไปอ้อมอ้อมไป แมงมุมนี่เองดาบของมอสก็นึกว่ามันจะแทงตีสิบางทีกูก็ดาบเพชรแม่งจะยิงกันอีกลูกยังกลัวดาบเพชรมาดีกว่าไม่น่าเอาดาบนี้มาเลยโอ้ เฮ้ยจะไปทั่วโลกเหนือทำไมมันนานจัง นะครับตอนนี้นะฮะ เราต้องไปจุดข้างหน้านะฮะ มันอาจจะมีของหน้า หมวกแล้วก็กางเกงของเรานะฮะตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนนะฮะซึ่งตายไปหลายรอบแล้วนะฮะเดี๋ยว part นี้ก็คือผมจะมาถ่าย ป่าน้ำเน่าก่อนนะฮะผมเรียกอย่างเงี้ยป่าน้ำเน่านะฮะคือ part นี้ก็จะมาถ่ายกับป่าน้ำเน่าเดี๋ยว part ต่อไปจะถ่ายเขตป่าภูเขาหิมะอะไรอย่างอื่นอาจจะมีสัตว์ที่ไม่เหมือนกันอยู่นะฮะโอเคก็บอกไปแล้วนะที่เดี๋ยวก็ โอ้ยเทโยมโอ้โหโบยโอ้ยเทโยมมันเป็นหนังนะมันหนังโกยเทโยมมัน ตัวเหี้ยตัวเหี้ยอีกแล้วจ้าอย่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 ากูวิ่งแล้วกูวิ่งเอาวิ่งดิวิ่งดิเอวิ่งดิกูไปแล้วไปสอนของแม่งแล้ว7 8โอ้ยใครตีกูตกลงมาใครตีกูตกใครตีกูตกอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครมันตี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  ใครดีกูลงมาดีกูลงมาอะไรวะโอ้ย เดี๋ยว กูอุตส่าห์ขึ้นไปที่ปลอดภัยมันยังดีมึงตกลงมา จะยิงทำไมกูนักหนาวกูมีอะไรอู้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 อีกแล้ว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 กูไปละกูไปละกูไปละโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ my god เย็บเช้าแล้วเว้ยไอ้เหี้ยโอ้โห เดี๋ยวกูหลบบนต้นไม้เองแล้ว หลบหลบ ตีกูไปโอ้ยใครชี้ซอมบี้พากูมาหาปัดแต่งอะไร โอเคนะฮะ ก็ผ่านไปแล้วสำหรับค่ำคืนนั้นโหดร้ายนะ ในปีนี้ก็ต้อง ขอลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ 1.7.10 นะฮะเอา part หน้าผมจะไปป่าอื่นไม่รู้จะป่าอะไรคงจะเป็นเซฟอื่นผมไม่เอาชุดดำนี่นะฮะกากมากเลยนะฮะเอาดาบอื่นด้วยนะฮะ เพื่อไอ้เหี้ยนั่นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ